อ่ะเอื้อย
อามาพี่ก็ได้นางมาพี่ก็ได้
เจรามือเอ้ย
อืม
สวัสดีค่ะ ปาดโยกนักให้น้องสัน
มาย่อไปผู้นั่ง
ย่อไปห่มปลาดุก โอ้เก่งเว้ย
บ่ได้ลูกได้ผัว
ช่องเจ้ช่องเจ้มันก็ต้องได้ลูกอยู่แล้วล่ะช่องเจ้นะ
แม่ไม่ได้มาบอก
เอาหมักแตงมาสุกอ๋อ
แตงค่ะหมักแตง
อันชื่อซอยในพ่อค่ะ
เดี๋ยวนี้แตงมันลาย
คุณอาคุณ มาซ่อนรถไปกับเมียเขา
ไปเลยค่ะไปเลย
อ้าบอกไปเลยนะเขาไปบ่แห้งแหละเขากายเลย ท่านจุขอเขาขึ้นมาเขาก็สิมาตี
บอกควักแล้วสิควักให้เสียเหี่ยเสียเหี่ย
นี่เมนูตอนเที่ยงก็ตำหมักแตง
อืม
ระยะมันแรงกับพัดหมักแตงใส่ไข่
อืม จักทงหนูนี่
ข้าว
อืม
สบายดีพ่อแม่
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
พี่น้องเอ๋ย
ขอบคุณแม่น้อยเด้ออุดหนุนอันหมักแตงกับแม่ตา
ทงละแปดลูกเจ็ดลูกแปดลูกทงละสิบกว่าลูก
อืม ป้าสมาลายแท้
ทงแห่งเจ็ด
เมนูหมักแตง
ซื้อมาแตงให้ร้านหน่อย
มี กินบะหมักแตงนี่
มึงมึงพร้อมเลย
กินบ่
ตลาดเลย
เนี่ยคือซบแดงแทนน่ะนะฮะ
กินน้ำแดงเลย
เออ
เห็นแต่ห้อยแก้วเห็นบ่ บ่เป็นทาลิปเด้
คิดว่าท่าลิปสติ๊กซะดอก
นี่อาซีมึง
ป้าสมาแดงขากแท้หึ หากว่าท่าลิปสติ๊กหลุดเว้ย มีหมักแตงน้อยนะคุณอา
แดงน้อยกินบ่
กินลงไปซูกินให้ตาเหลือกตาส้นสลบสุโอย
กินบ่กินเยอะ กินแล้วเอาหยิบเอา อยากหน่วยใด
ดอง
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ กินหน่วยใหญ่
ก็มือนี่กสิมาจากอัน
อันนี้อ่ะ
ท่านถัดจานแน่ดอนสโนดแน่ดอนทำเงินบ่มาบ่เนาะ ท่านได้ก็ได้เด้อเฮ้ยหาเบิร์ด เสือผ้าข่าวสารแห่งค่ะเฮ้ย
ขอเน้นข้าวสารได้บ่เน้นเป็นข้าวสารได้บ่
เอ็งบอกว่ามาแต่ดอนนะปลาคลองมาเด้อว่า
อืม
อย่ามาแต่เสือผ้าเพราะว่ากินเสือผ้าบ่ได้
อืม
เอากิน
กินลงมาที่สอง พวกบักโน่นี่มันบอกเอาโหลดมันออกจากเพื่อนแล้วบอ
อืม
เอาไปแป้งเด้อคันซูซีเอานะขั้นน่ะนะ
จักแนวเหยียบแนวหยังมันสิกะจักอยู่ไส
มวย
ฮะ
มวยมึงบ่มีเสื้อผ้ามือสองนะบอ มาบริจาคในนี่ ตัวใดกะหวงตัวใดกะหวงบ่คืออีเอื้อยนะล้นตู้อยู่
ยังบ่ได้เบิ่งเลยว่าตัวใดเป็นตัวใด <laughs> ตัวใดก็มีแต่ความทรงจำตัวใดก็มีแต่ความทรงจำ
ตอนมาค้ามแล้วเราไปสักผ้าห่มเด้อนี่เด้อ นี่ไง
ฮะ
พาเขาขึ้นไปสักผ้าห่มแล้วนี่
ก่อนแขกสิมา
ค่ะ
ก่อนแขกสิมา เอาผ้าห่มไปสัก
กับเสือนั่นได้เสือตะกร้านั่น
บ่แม่นยางดังกูสิหากูเมนยามกลางคืนน่ะโถ
อืม สิพาขึ้นไปซัก
เอาผ้าห่มลูกมันเอาไปสัก จะปั่นกับเครื่องมีเทิงปู เปิดน้ำสักซ้ำก่อน ไข่ไก่เยอะกันเลยเครื่องซักผ้าเนาะ หรือก่อนไข่ค่ะ นั่งอยู่ในขอบกระปุกไป
อ
ได้หลับขอืง
ม
อยู่เบิดมือนะมื้อนี้กะ ตอนเที่ยงก็สิมีอัน
แม่น
มาจากบ้านนาฮออันนาหอยปัง กับบ้านนามงน้อย จากสิมาทางดอนสโนดเสื้อผ้า แล้วก็ขั้นถจานมาเป็นลำโหลด
เสื้อผ้า
จะได้แต่คุณเพื่อนเฮาว่า อัน เนี้ยเกาะ อันนั้นนะ ข้าวโพด เพราะว่าเราก็ไปจัดขนมมาให้เขากินก็ลืมเลยได้นี่
จัดขนมจ้ามาม่าออกรถ
มามามาแถมเพชร
โอ้ยหนูบ่ทันได้จัดได้ตัวนั้นน่ะ ของคุณยายน่ะ จัดเลยนะยาย มามา ถ่ายคลิปจัดเลยนี่ อ่ะงบพันหนึ่งนะ
มันไพ่น้ำตะเลิดว่าจะตะเลิดก็ได้สี่โมง
งบพันหนึ่งเนี่ยเอายังแน่นี่ กับข้าวเขานี่
เดี๋ยวมาจานแล้วมึงเห็นยัง ม้วนมึงอย่ายืนสื่อๆให้มันเกิดประโยชน์
น้ำยังก็ไปซื้อแล้วมันเศร้านี่
เอาอันนั้นย่ำๆนะมาซาแก๊ส
จะจัดของเลยเจ้า ตุกใหญ่บ่มีเลย
มามาเด้อขนมน้ำพันหนึ่งมาม่าสามแก๊ส
งบหนึ่งพัน
เอาแต่ขนมมาแล้ว ห่อใหญ่ห่อน้อยจัดไป จัด เอา
อัน มาม่าต่างหากบ่
มาม่าต่างหากเด้อขนมละพันหนึ่งมา
มาม่าของเขาจับกอง ไม่ไม่แล้วไม่เอื้อยมีแต่จับ แค่เราโทรศัพท์ ไปกินไว้
เอามาลายยายมาลาย
นมนมนมจะจับมา
ขนมนมเนย
แพ็คซอยนะ
พันหนึ่งมาเลยจังจัดเด้อของคุณยาย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ support เรา ที่ช่วยเหลือเขา
ต้องปากต้องปากเลย
ทำผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ให้เขาเมื่อแล้ว
ห้าสิบห้าสิบร้อยห้าสิบ
อันนี้
สิบ
ไพ่อันนี้นะลูกเก้านี่
ได้แน่ลูกได้แน่
โอ้เอาโทรศัพท์ทำมาทำไมวะสั้น รุ่นยืมก่อน
โอ้ย ช่างเด้
นี่
น้ำแข็งเบิร์ดเด้อนี่
สองร้อยห้าสิบ
อ้วนเอ้ยมาลงมาเอาหิวน้ำแข็งมาให้ป้าเด้อเออ
หกสิบห้าบาทหกสิบห้าบาท
รุ่นไอศครีมนะมาจานใหม่เด้อเอา
หกสิบ
มาเอ้ยมาเอาไอศครีม ตัวนี้นะ
หกสิบ
ร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ยัง เอานมเพิ่มบ่ นิดหน่อยเขากินนมดิ
บอกอันนี้นะ ร้อยหนึ่ง
คุณนายเตรียมร้อยหนึ่งคุณนาย กระแลมร้อยหนึ่ง
นี่ร้อยหนึ่ง
ครบแล้ว ออกที่สมัยเอาไปทางใดนี่ฮะ เอา
สิบ
ขายของค่ะเอาตัวได้ลูกหลา
สิบ สี่สิบ
ห้าสิบ
หกสิบ
ห้าบาทค่ะลูก
ดูดิ นี่นี่เลย หก
เอาไปใส่พอดีเอาไปตูบแล้วเอาไปพุ่น
นะลูกมันเหรอน่ะคอยดูมัน
บวกแล้วร้อยหนึ่งนะ
อืม
พี่น้อง
กินลงไปสูกินน้ำตาลเหลือก
สี่คนขนมไปเขากินซะก่อน มาแล้ว
สู
ป๊าด
โอ้ยซื้อหลายๆเรื่องเมาห่านขอเบิร์ห่าน ซื้อใหม่นี่
เมาขนมมาจากอันหมื่นหนึ่งบ่
ข้างหน้าพี่มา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 
อืม
ตาเหลือกตาชน
ป๊าดจะหมักแตงจากขนมจากมาม่าจากนม
อ้าว
ป๊าดจะมาลายแต่ฮะ
น้อยทำงานนะแม่น้อย
โง่มากนะกวะ
คลิปก่อน
น่าอยู่น่ากินสมาลายแท้
อืม
เดปีโป้นะ
มันผูกกันอยู่ดอก
กิน
พี่น้อง
นะนะไอติมนะเอามาซิปอันกินโลด
ตีลังกากินสูจนคนตาหล่น
คนตาโลนเกิน
เสร็จ
ไปกินยังก็กิน
อันที่ปากแดงนะบริเวณท่ารีบได้กินน้ำแดง
อืม กินน้ำแดงปลาหมักแตงกัน อืม
แตงก็ซาวถุง
อ้าว
อ้าว ส่ำสิกิน
ในห้องมาบักหน่อยเนาะ
กินน้ำแน่
อืม
กินนำแหน่
<laughs>
นี่
มันกะลูกเก้าบ่นี่
ลูกสิบเด้
ไหนไหนหาเปอร์เซ็นต์กินอะไร
อ่า กินเนี่ย
ฮะ อ้าตัวเห่า
หากิน
ก่อน
เอ้ย
ได้ดีก่อนมันบ่แม่นให้มันกินก่อน
เรียกขนมติดคอมัน
กินแล้วเปลือกมันได้เอาไปเก็บทั้งขยะเด้อ
อืม
เดี๋ยวมันสิเปื่อยเจ้ากินบ่เบิดนี่นะ
อืม
อืม
พี่น้ำถึงทางขยะลูก
แฮปปี้สอนไปเลย
อื้อหือ
มันเหลือบ่ได้
ถ้าจะกินถึงเมื่อการมาค้ามันคือบ่ได้เพราะว่าเอาไปเท
พี่น้องเขาเนี่ยหนูอยู่นี่หนูยังบ่ได้กินไอศกรีมหนูเข็ดแข้ว
พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนอย่าลืมซื้อยาแก้หวัดให้เขากินหน่อยเด้อ ตอนนี้สมองเขาเริ่มไล่แล้ว
ยาแก้วัด โฆษณายาแก้วัดอีกนี่ขาย
อืม
คอลลาเจน
ยาก็มี ทิฟฟี่ดีคอนเจน
มีแต่ยาน้ำ
แต่บอ
ป๊าด
อืมหมักแตงก็ได้เนาะ
คือสิบ่เคยได้กินเนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อแล้วก็ อ่าหมักแรงแม่ต้าเนาะอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
บ่เขาเคยได้กินอยู่กระแลมนี่
มันแพงเลยเนี่ย อันหนึ่งก็
ให้ลูกค้ามาให้
เมื่อสิบห้าพัน
บ่อันนี้
เขานั่งเนี่ยลูกค้ามากกันนะ
สิบบาทเลย
อันนี้สิบบาทอันนี้
เออช็อกโกแลตกลางแหน่
ออนขายของเนี่ยออน
ของลาวเหรอนี่
ขาย
อืม
เออมันเลยถือ
ของเนี่ย
อืมอันได้แซ่บได้
ขายอันละพันกีบ
แซ่บ หนูก็ว่าแซ่บ แต่ว่าหนูกินแล้วหนูเข็ดแข้ว
ไม่อยากจำให้อ่านไปขายของ
เต้า
จะดีใจ
เอามือ
ทงมาบอก
นำครอบครัว
เลยจับ
แตงมัน
ลูกแปดเนาะ
แจกเช้าทอง
กินบ่เบิดดอก
ดีใจนำ ดีใจนำก็คือเฮาว่าหั้นแล้ว
บุยตู้ใส่เดี๋ยวก็ เน่าก่อน
ถ้านั่นเกลือข้าวเมื่อนกับมันจะเหี่ยวก่อน
คือลุงบอกหั้นแล้วอย่าดีใจเกินเหตุ อย่าดีใจพอประมาณ ที่เฮาได้นะญ้อนว่าเขาเพิ่นสงสารเฮา
มักแตงแม่ต้าคืองามใช่ปะ
งามดีแต่หมากแตง หวัดดีพี่น้องเด้อ
บ่แม่นว่าที่ได้นี่ได้ญ้อนอันเพิ่นอยากให้มันบ่แม่น ที่เพิ่นให้มานี่ญ้อนเพิ่นสงสาร
สงสารเด็กน้อย
เข้าใจบ่
ยังมีเงินบ่
อืม ที่ให้มานี่บ่แม่นว่าอยากให้ ให้มานี่ญ้อนความสงสาร
ทำกิน
ผู้แม่น่ะกินซอยมันนี่เด้ออีน้อยๆเด้อ
อืมเด็กดอกเขามาปิดตู้อยู่บนเนาะ
มันสิละลาย
ให้ลูกเป็นหวัดมาผัดสิลำบากอีก
แต่อย่างมันทองอิ่ม
ถ้าไปเข้าห้องน้ำมาที่ประตูนั่นไหมเพราะว่าได้แบก
อ้าว อิ่มก็แม่นอยู่ดอก อิ่มก็ดาย
ประตูนั่นคือการประตูเล็กใหญ่นะ
ปิดเบิด
ให้พิษตลอด
ยันแม่เขา
เพราะว่าแบกเขาไปเนี่ยพอดีเครื่องสูบลุงนี่หมดเรือยังเลย
กูก็สิค้านคอคือตายทีละลาย ถ้าเครื่องผูกกูหมุนก็ได้
พอดีแหละคือติดหนีลุงเพิ่มอีก
อืม
โอ้ยตัวนี้มันบ่ได้เกิดบ่วัน ทิมโลตัวได้ขาดนั่น
มาได้ มาเอาให้
อืม
สู สุย่านกูอยู่นี่
บ่ตัวนี้ย่านลุงบอยพอลุงบ่
ไอ้ย่านกูซีมือขึ้นดู
บ่มีพยาน
บ่มีพยาน
บ่มีไผย้าน
บ่
บ่จักซ้ำคำว่าย่านเป็นจั่งใด
โอ้หาวนะเอ้ย
ไอ้ไต่อยู่ตัวดำนี่ยังนะกูบนเห็นเถิงเลย
เฮ้ย
นี่ล่ะ
โอ้ย
แม่มันลองได้นะ เปิดไปหัวเลยไต่ลงมาดำเต็มอยู่เลย
ไอ้คือสิหลาย
อืมเส้นหนึ่งไม่ตั้งไหนอันน่ะ เออหน้ามีไปยังไม่เห็นกันไหนเลย
ทำหมักแตง
อืม
โอ้ย ปีนั้นแฮ่งกะเต็กแล้ว ปีอั่นเราพ้อกันนั่น
มาม่านี่บ่แม่นว่าแนวกินมีเยอะแยะยังสิเป็น ตาสวดจะกินมาม่าอีกเด้อ
อันนี้อันนี้บ่ได้ให้ต้มได้นี่
ไว้ถือเมือ
สิให้เอามือ
เอาไปไว้
อืม
เอาไปไว้
บ่แม่นสิไปแอวกินกูบีบคอตายแท้ๆได้
บ่นี่ ป้าสิไปเอามาให้อยู่ข้างในในห้องเจ้านะ ถ้าไปไว้ในตูบได้บ่มีมันนอนอีก
เดี๋ยวกินเบิด
อืม
แบบเมื่อสิบ่ได้กิน
เอาไปไว้ให้เขาโลดนี่นะ
สิเขียนชื่อใส่ไว้ให้
มาม่าขนมนี่ไปไว้กินอยู่เฮือนซะหรือว่าจะกินอยู่เนาะ
เออหาเมียนทางอื่นก็ได้มัน
มีขนมก็กินไปก่อนนั่นนี่นะ
อืม อันนี้มีแนวกินหลายอยู่
กินไปก่อน
มันมีแนวกินหลายอยู่
บัดเมือหั้นแหล้วมันบ่มีแนวกิน
แนวกินลายกับเก็บไว้
อืม
บัดเมือล่ะบ่มีแนวกินได๋บัดเมือน่ะ
บ่แม่นสิเห็นแล้วตาสวดใส่สวดใส่
มื้อก็ยัน บ่พอสองมื้ออยู่
อืม
เอาไว้คือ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 ไว้
ก็คือกระปีนแล้วบักโทนี่มันเห็นก็ ลิงจับ
แล้วแต่แล้วแหละอยู่เฮือนบ่เห็นนำเด้อ
แล้วแต่สู้สู้อยู่ขั้นข้อกันตากเรื่องของสูง
อืม อืม แม่น โอเคพี่น้องเก็บบรรยากาศส่ำนี้ค่ะ
เออคือไง
แต่ดองหัวควันบ่
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณแม่ป้าที่แบบแม่ป้าได้ซื้อแตงให้เนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
ดังๆดังๆได้กินอิ่มแล้วก็เสียงดังๆ
แต่กินอิ่มก็ให้มันมีแห้งวาว
แล้วก็อย่ามี
กินอิ่มแล้วให้มีแห้งไห่เด้อ
มีเฮายุกิ
<laughs>
อืม
ครอบครัวลูกแปดขอขอบคุณขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ทั้งไทยแล้วก็ลาวและต่างประเทศเจ้าที่ช่วยเหลือครอบครัวลูกแปด ใหญ่ลูกแปดมีอยู่มีกินในวันนี้ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งขอให้เพิ่น มีอายุวัณโณสุขะพลังยืน
แต่เพิ่นก็สิบ่ได้ซอยตลอดไป
แม่น
ใช่
ค่ะ
เราต้องรู้จัก
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ